สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วครับรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันเสาร์แล้วครับตรงกับวันเสาร์ที่สี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบสองปีฉลูครับท่านผู้ชม อ่ะล้อมวงเข้ามา วันนี้มันมีข่าวเล็กๆ สองสามวันก่อน ก็ทำให้ ผมต้องเอามาวิเคราะห์ เอามาชี้ทางให้ท่านว่าการบ้านการเมืองมันจะไปทางไหน ฉะนั้นวันนี้จึงขึ้นหัวว่าเทพเทือกยัน ตู่อยู่พรรคไหน เทพเทือกประกาศชนต่อไปให้ระบอบตู่ สู้เพื่อสถาบัน คือกลุ่มพวกนี้ เขาเป็นกลุ่มรักสถาบัน เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมต้องฟังซะก่อนนะครับ เพราะว่า เราขึ้นหัวอย่างนี้เอามาพูดอย่างนี้เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รู้ความเคลื่อนไหวอีกกลุ่มหนึ่ง ว่ามันเป็นยังไงนี่คือหน้าที่ของสื่อมวลชนอย่างผม คือจะต้อง เสนอข่าวทุกด้านทุกกลุ่มทุกหมู่ ให้ท่านใช้วิจารณญาณกัน ว่ามันจะเดินไปทางไหนจะผิดจะถูกอะไรผมไม่ใช่ศาลผู้พิพากษา หรือเป็น ใครที่จะมาฟันธงว่าทางนี้ผิดทางนู้นถูกทางนู้นถูกทางนู้นผิด ผมจะเล่าและวิเคราะห์ เอาความเห็นของผมเป็นที่ตั้ง ท่านจะเห็นต่างหรือเห็นด้วยแล้วแต่พระเดชพระคุณท่านก็แล้วกัน อันนี้เป็นสิทธิตามระบอบประชาธิปไตย เป็นสิทธิ ตามหน้าที่พลเมือง ที่ท่านมีสิทธิ์จะคิดต่างได้ไม่เป็นปัญหา เทพเทือกเขาเรียกกันเทพเทือกคือสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย สุเทพเทือกสุบรรณเทพเทือกเขาจะเรียกกันเทพเทือก นะพี่เทพเทือกลุงเทพเทือก นะป๋าเทพเทือก นะแต่คนละเทพกับไอ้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 ขายขนมนั่นนะคนละเทพไอ้ ไอ้อย่างนั้นเนี่ย นะ ดังเช้าโชว์ไปพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็เงียบแล้ว ขายขนมอะไรนะขนมเปี๊ยะหรือขนมอะไรผมจำไม่ได้แล้วอันนี้เทพเทือกไม่ได้ขายขนมนะ เป็นบุคคล แห่งปี ของเอเชีย ในนิตยสาร Economic Review นะ เรียกว่าจำหน่ายที่ฮ่องกงเมื่อตอน ออกมาปลุกระดมเรื่องนกหวีดออกมาต่อต้าน รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องลักหลับหรือว่ากฎหมายนิรโทษกรรม จนทำให้พี่น้องประชาชนออกมาแห่แหนตามท้องถนนกันมากมาย ก่อนมันจะถึงจุดนั้น เทพเทือกเนี่ยเขามีความสนิทสนมกับ ประยุทธ์จันทร์โอชา เทพเทือกเป็นรองนายก อภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี เทพเทือกเป็นรองนายก ฝ่ายความมั่นคง ประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอก เป็นผู้บัญชาการทหารบก ช่วงนั้นรัฐบาล มีปัญหาเรื่องการประท้วง เสื้อแดงออกมาประท้วง รัฐบาลของอภิสิทธิ์ หลายเรื่องหลายราวครับ จนมาสู่การยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความสัมพันธ์ความลึกซึ้งความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างเทพเทือกกับประยวยเอ้ยกับประยุทธ์ นะ สนิทสนมกันมาแต่แรก มองตาก็รู้ใจ จนกระทั่ง สุเทพเทือกสุบรรณ หลงรักประยุทธ์อย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น จนกระทั่ง ต้องแยกย้ายแตกแยกกับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะน้องรักคนนี้ สองคนนี้เขารักกันมาก รักกันมาก เทพเทือกเป็นคนสมองไหวเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนรักใครรักจริงทิ้งใครทิ้งจริง อีเป็นคนปั้นนายกรัฐมนตรีมาหลายคนครับ หนึ่ง ปั้นในชวนหลีกภัยเป็นนายกมาสองครั้งนี่นักปั้นนายก เหมือนสมัยก่อนเนี่ยนักปั้นนายกเขาชื่อเสนาะเทียนทอง นะพอยุคหลังๆนักปั้นนายกชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ ปั้นใครครับปั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปั้นชวนหลีกภัยเป็นนายกมาสองครั้ง ปั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขึ้นมาเป็นนายก ทั้งๆที่อภิสิทธิ์ไม่มีโอกาสเป็นนายกเลย จำได้ไหมครับ นายกอภิสิทธิ์มีการตั้งกันขึ้นที่ค่ายทหาร ถ้าไม่ได้กลุ่มเนวิน ไม่ได้กลุ่มอนุทิน เข้ามาร่วม เนวินเนี่ยหัก จากพรรค พลังประชาอะไร พลังประชาชน นะ ช่วงที่มีการจัดตั้งรัฐบาล ใหม่นะครับ ช่วงนั้น ช่วงนั้น ช่วงช่วงก่อนนะก่อนเอาก่อนไทยรักไทยว่างั้นนะช่วงช่วงนั้นช่วงที่ออกมาช่วงนั้น ช่วง ช่วงที่ ที่นายสมัครสุนทรเวชช่วงสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย เขาก็รับปากกับทางพรรค รับปากกันในชวนหลีกภัยแล้วคือคนในพรรคก็ก็ยังงงเอ๊ะจะเป็นไปได้หรืออภิสิทธิ์จะเป็นนายก สุเทพบอกเดี๋ยวผมจัดการเอง ถึงขนาดบินไปคุยกับ เนวินที่ประเทศอังกฤษ เนวินไม่กล้าคุยในนี้อิทธิพลของ โทนี่วูดซัมเขาเยอะ คือคุยปั๊บเดี๋ยวรู้ถึงหู ไปคุยกันที่นู่นแล้วก็แตกทัพออกมา เพื่อที่จะหนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นนายกรัฐมนตรี ในวงการเมืองเขาแตกตื่นเขาตกใจกันมาก ถึงขนาด พี่โทนี่ของเราเนี่ย โทรศัพท์ถึงเนวิน ว่ามันเป็นยังไงไม่ทำงี้ มันก็เป็นคำพูดที่ดังกระหึ่ม ที่เนวินพูดคำว่ามันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย ตรงนี้แหละครับ ที่มันจบจริงๆระหว่าง ทักษิณกับเนวิน ไม่มีการที่จะมาบรรจบกันอีก ทักษิณอภัยให้คนอื่นได้อภัยให้กับ เสี่ยหนูได้อนุทิน ชาญวีรกุลได้เพราะเป็นเพื่อนกับพ่อคุณอนุทิน อนุทินไปกราบที่ฮ่องกงเพื่อขอโทษ ไม่เป็นไรหลานรัก แต่ ทักษิณไม่ให้อภัยกับคนชื่อเนวิน ตอนเป็นนายก ร้องห่มร้องไห้ตอนที่ทักษิณจะบินไปเมืองนอกเพื่อหลบหลีคดี ก็นึกว่าอีรักกันจริง รักนายทักษิณจริงๆแต่ก็อาจจะมีเหตุผลบางประการ ของคุณเนวินก็ได้ อันนี้เป็นความลับที่คาอยู่ในใจคุณเนวิน ซึ่ง จนวันนี้ก็ยังไม่ได้บอกใคร ถึงเรื่องลึกๆลับๆในอดีตตอนนั้น เมื่อมาผสมกลมกลืนกันเพื่อดันอภิสิทธิ์เป็นนายกตามแผนการของผู้จัดการนายกที่ชื่อ สุเทพเทือกสุบรรณหรือเทพเทือก ก็ได้นายกสมใจนึกครับ นั่นแหละครับเป็นการดัน ลูกศิษย์เอกของชวนหลีกภัยขึ้นมาเป็นนายก หลังจากในชวนเป็นมาสองครั้งแล้วอภิสิทธิ์ก็ขึ้นเป็น พอขึ้นเป็นนี่คือความสนิทสนมกลมเกลียวกันระหว่าง สุเทพเทือกสุบรรณกับอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์เหมือนน้องรักอ่ะ น้องรักแต่ตอนหลังต้องแยกทางกันในการเลือกตั้งคราวที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะ เพราะ อภิสิทธิ์นักเรียนออกซฟอร์ด เดินตามแนวตามแนวทางประชาธิปไตย จะไม่ยอมสืบทอดอำนาจ เผด็จการ ประกาศไม่หนุนประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป ประกาศบนเวทีเลือกตั้งหลายครั้งหลายหน หลายครั้งหลายหนที่ประกาศว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งๆที่คุณอภิสิทธิ์ก็มีความสนิทสนมกับประยุทธ์ แต่แนวทางการเมืองมันคนละแนวทาง เขาต้องสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย นะแต่คนอื่น ที่รักษาคำพูดหรือไม่นั้นผมไม่ไปแตะต้อง เพราะรู้กันอยู่ว่าอนุทินพูดไว้ยังไงตอนเลือกตั้งสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจบอกโอ้ยจดไว้เลยบันทึกไว้เลยผมจะไม่รับตำแหน่งอนุทินบอกคนที่จะเป็นนายกก็นั่งบนเวทีนี่แหละไม่มีประยุทธ์นั่งด้วยนะ จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็แหล่งใต้ขึ้นขึ้นอะไรขึ้นเวทีบอกว่ามันประหลาดมันอุบาทที่มีสองร้อยห้าสิบคนสวมาร่วมประชุมเพื่อยกมือให้นายกคนใหม่ซึ่งมันไม่เป็นประชาธิปไตย หมายความว่าก็ไม่เอาด้วยตอนนั้นจุรินทร์ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค ในฐานะรองหัวหน้าพรรคออกหาเสียงทั่วปากใต้ อภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรครณรงค์หาเสียงประกาศชัดเจนไม่เอาประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกเพราะตอนนั้นกระแสแรงครับ กระแสไม่เอาประยุทธ์แรงเหมือนกับตอนนี้ แต่ เทพเทือกประกาศหนุนประยุทธ์ครับ หนุนประยุทธ์หลังจากประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วนะ หนุนประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรีก็ออกมาตั้งพรรคการเมือง นะ ตั้งพรรคการเมืองขึ้น ก็เดินไปทั่วประเทศหาเสียงให้กับพรรคนี้ แต่เผอิญเนี่ยตอนบวชเป็นพระ เทพเทือกก็ประกาศว่าผมไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่เกี่ยวการเมืองแล้วอะไรแล้ว คนก็มาตีความว่า สุเทพกลับคำ สุเทพกลับคำนะคนไทยเขาถือว่าคนที่กลับคำพูด คนที่ลื่นไปลื่นมาเนี่ย ไม่อยากสนับสนุน แต่สุเทพเทือกสุบรรณก็คิดว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่รับตำแหน่งอะไรทั้งนั้นในพรรคในรัฐบาล แต่ประชาชนอาจจะเข้าใจผิด หรืออย่างไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆเขาไม่ได้รับตำแหน่งในพรรคก็ไม่มีตำแหน่งแต่เขาสนับสนุนพรรคนี้อยากสร้างพรรคนี้อันนี้พูดตามเนื้อผ้านะครับ และไม่รับตำแหน่งรัฐบาลถ้าจะรับตำแหน่งเขารับได้อยู่แล้วจะเป็นรองนายกเขาเป็นได้อยู่แล้วแทนจุรินทร์ ไม่ใช่ เขาปีพรรคของเขาเขาได้มาห้าหกเสียง ห้าหกเสียงพรรคของเขาเนี่ย เพราะความซีปึกกับประยุทธ์ แต่สุเทพ เดินทางในฐานะพี่เลี้ยงของพรรค รวมพลังประชาชาติไทย ห้าหกเสียงครับ หนุนอเนก นะหนุน สมาชิกพรรคคนอื่นขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี แต่เอาละนั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ประยุทธ์กับสุเทพมีกัน ซึ่ง เมื่อสองสามวันนี้ คนไปถามอีกเขาก็บอกเขาหนุนคุณประยุทธ์เป็นนายกต่อเป็นนายกที่ดีที่สุดเยี่ยมที่สุดยอดที่สุดนั่นเป็นเรื่องของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะมาพูดวันนี้ไม่ใช่อาจหรอกวันนี้ที่อยากจะพูด คำพูดเล็กๆที่สุเทพเทือกสุบรรณหรือเทพเทือกพูดถึงประยุทธ์จันทร์โอชา นักข่าวไปถาม นะว่า ท่านสุเทพ ท่านจะไปเป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองใหม่เขาไหม สุเทพบอก ยังไม่รู้เลย ยิงคำถามไปอีกคำหนึ่ง ว่ายังจะสนับสนุนประยุทธ์อยู่ไหม เทพเทือกพูดยังไงครับ เทพเทือกพูดว่าเขายังไม่รู้เลยว่าจะมีเป็นแคนดิเดตพรรคการเมืองไหน ยังไม่รู้เลยว่าพรรคการเมืองไหนจะรับเป็นแคนดิเดต นี่ขนาดซีแหงกัน คือเขาต้องมีการคุยกันโทรศัพท์หากัน ลำพึงลำพันความทุกข์กัน ว่า ประยุทธ์เหมือนนกขมิ้นไร้รังไม่รู้จะอยู่รังไหน ลุงป้อมบอกมาสิมาให้เป็น แคนดิเดตนายก แต่ในพรรคเงียบเลยเลขาธิการพรรคอย่างธรรมนัส เงียบ ธรรมนัสไม่กล้าพูดสิ่งนี้ เพราะในใจลึกๆยังมีความแค้นอยู่หรือเปล่า ไม่รู้นะผมไม่รู้เพราะว่า เป็นรัฐมนตรี ที่ถูกปลดพร้อมกับคุณนฤมล ประยุทธ์ไม่เคยปลดใคร สี่กุมารที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นสมคิดสนธิรัตน์หรือว่า อุตมะ เขาก็ลาออกเอง ธรรมนัสลาออกเอง ยื่นหนังสือลาออกแต่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันเขารู้จะลาออกเขาออกคำสั่งปลดก่อน เป็นสองคนใน พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล เมื่อมันเป็นอย่างนี้ พ่อพวงมาลัยของเราคือประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่พรรคไหนครับ จะอยู่พรรคไหนพรรคปลัดชิงที่ตั้งขึ้นมา พรรคอะไรล่ะ ที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ย ก็มีหลายพรรค ที่ตั้งกันขึ้นมาเพื่อจะรองรับ ประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยบรรลัยกันเอ้ยไม่ใช่นี่ผมตั้งเองไว้ไทยบรรลัยกันพรรคไทยสร้างสรรค์ ซึ่งทำให้ลุงป้อมเขาโกรธมากพรรคนี้ ได้ยินข่าวคือมันเป็นจะเป็นความจริงอะนะประยุทธ์ก็ไม่เคยปฏิเสธนะ นะว่าคนนั้นตั้งพรรคคนนี้ตั้งพรรคเพื่อหนุนไม่เคยปฏิเสธ นะจนกระทั่งมีพรรคใหม่ขึ้นมาของสี่กุมารอย่างที่ผมเล่าเมื่อวานนี้ คือพลังไทยนำไทยเนี่ย เขาเปลี่ยนชื่อมาจากไทยรักราช แล้วคนแรกที่เปิดตัวแต่ไม่บอกว่าอยู่พรรคไหนคือขุนพลภาคใต้ นิพิฏฐ์อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อยู่ประชาธิปัตย์มาร่วมสามสิบปีเป็นสสแปดสมัย ในพรรคเขารู้กันหมดว่ามาอยู่กับสี่กุมาร เขาบอกอนาคตเขาดีกว่า ชัดเจนกว่าในเรื่องแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะมีสี่กุมารมีสมคิด นะและก็มีอุตมะมีสนธิรัตน์ และก็อยู่ในซีกอนุรักษ์นิยมในซีกที่หนุนประยุทธ์ อาจจะเป็นไปได้ที่ประยุทธ์จะนั่งอยู่ในตำแหน่งแคนดิเดตนายกพรรคนี้ก็ได้ เพราะกลุ่มสี่กุมารกับ ลุงตู่เนี่ย เขาไม่ได้โกรธครึ่งกัน เขาไม่ได้โกรธครึ่งกันเขาออกไปเพราะเขาลาออกโดนบีบจากพรรคโดนบีบจากกลุ่มสามมิตรโดนบีบจากกลุ่มสี่ชอที่นำโดย ไอ้สามชอหรือสี่ชอเนี่ยตอนนั้นตอนนี้มันเหลือกี่ชอแล้วเหลือสองชอ หรือ <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าบีบให้หัวหน้าพรรคเพราะพวกนี้ขาลอยหมดไม่มีสสในในในเล้าไม่มีสสในคอก ก็ถูกบีบพี่ครับ ไม่ไม่ออกไม่ได้ก็ออกก่อน ไม่ออกก่อนเขาก็บีบให้ออกไล่ให้ออก เพราะสนธิรัตน์ก็ดีอุตมะก็ดีไม่มีสสในเล้าในคอก นั่นคือความที่กลืนเลือดไง ก็ยอมลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ เพราะกลุ่มนั้นเขาบีบเพื่อที่จะเอาตำแหน่งของอุตมะรัฐมนตรีคลังเอาตำแหน่งของสนธิรัตน์ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญ ที่อยากจะนั่งเหลือเกินอยากจะนั่งรัฐมนตรีพลังงานเหลือเกิน นี่คือความหวังของคนชื่อสุริยะ การเมืองมันมาอย่างนี้ พอมาถึงวันนี้ปีกลองมันขึ้นว่าจะมีการตั้งพรรคกันขึ้นนู่นนี่นั่นสี่กุมารก็กระโดดเข้ามาแต่ยังไม่เปิดเผย ชื่อพรรค ว่าพรรคไหนอะไรยังไงแต่ในวงการเมืองเขารู้กันดีบางคนก็บอกพรรคนำไทยบางคนก็พลังนำไทยแต่ชื่อจริงๆเขาที่ผมพูดเมื่อวานนี้คือพลังไทยนำไทย คือพรรคนี้กระมัง ถามว่าเทพเทือกรู้ไหมรู้ แต่ยังไม่พูดตอนนี้เพราะเจ้าของพรรคเขายังไม่แถลงเขารอเดือนหน้ามกราคม ปีกรองมันจะขึ้นจะยุบสภาอะไรยังไงจะยุบไม่ยุบจะอะไรยังไง ผมมีคำตอบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังต่อ จะเล่าให้ฟังต่อว่า ตกลงเนี่ย ตู่อยู่พรรคไหน พลังประชารัฐอยู่ไหม ผมฟันธงให้เลยว่าไม่อยู่ตรงนั้นแน่นอน ไม่อยู่แน่นอนถ้าตู่อยู่ธรรมนัสก็ต้องไป ถ้าธรรมนัสอยู่ตู่ไม่ไป ไม่มองหน้ากัน กราบขอโทษแล้ว แต่คนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ยอมงอครับเป็นคนยอมหัก ฉะนั้นแผนการต่างๆถ้ายึดได้ก็อยู่ถ้ายึดพรรคไม่ได้ก็ไม่อยู่ ก็ไม่อยู่ นั่นคือลับลวงพรางของชายชาติทหารที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ผมจะบอกให้ ประยุทธ์รู้อะไรต่ออะไรรู้หมด นะการจัดฉากไปออกไปต่างจังหวัดอุดรนี่จัดฉากกันเต็มที่มีเกณฑ์คนมาอย่างนู้นอย่างนี้ไปใต้ทำอย่างนี้ไปนู้นไปคือคนระดับนี้ ก็ปล่อยไป ก็ปล่อยไปแต่เวลานักข่าวไปถาม นะอีพูดนะประชาชน ไม่ยุบสภาจะอยู่ครบเทอมเวลา นักข่าวไปถาม นะ ท่านบอกเขายังไม่แน่แล้วแต่สภาเอาเอาเอากับแกสิยังไม่แน่แล้วแต่สภาเมื่อวานเนี่ย ผมดูอีพูดหลังจากกลับจากอุดรเนี่ย นักข่าวถามว่าคนอีสานสนับสนุนให้นายกอยู่ต่อจะมีกำลังใจมากขึ้นหรือไม่ นายกบอกจะมีก็มีสิก็มีกำลังใจสิจะไม่มีได้ไง นักข่าวถามถึงกรณีที่กล่าวกับชาวบ้านว่า จะอยู่ให้ครบเทอมไหม เอ่อที่บอกกับชาวบ้านบอกจะอยู่ให้ครบเทอมประยุทธ์พูดนะจะอยู่ให้ครบเทอม พลเอกประยุทธ์บอกว่าผมไม่จำเป็นต้องให้คำมั่นสัญญาอะไร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการสภาเห็นไหมล่ะกักไว้แทงกักไว้ถ้ากระบวนการสภา ถูกคว่ำ เขาก็มีทางไปทางเดินของเขาที่ผมบอก คว่ำผมได้ผมก็คว่ำพวกคุณได้ เพราะ เขามีอาวุธสำคัญอยู่ในมือ ถือดาบคนละเล่มเอางี้ก็แล้วกัน ทีนี้ความปั่นป่วนในพลังประชารัฐก็เยอะเรืองไกลไปร้องให้สอบกลุ่มสามมิตร เพื่อไทยก็บอกว่ายิ่งอยู่นานคนยิ่งจนเพิ่มขึ้น อย่าดีแต่แจกให้สร้างธุรกิจใหม่บ้าง สมคิดเชื้อคงสสอุบลบอกว่าบิ๊กตู่พึ่งพาแต่ระบบราชการเอา อันนี้ก็ว่ากันไป แต่วันเนี้ย <laughs> โควิด สิบเก้า มันกลายพันธุ์เขย่าโลกครับเชื้อลามหนัก นะองค์การอนามัยโลกก็จี้ให้ยึดมาตรฐานสากล นะฝ่ายท่องเที่ยวรัฐมนตรีท่องเที่ยวเขาบอกเฮ้ยไม่กระทบไม่กระทบ ผมพระมาพูดแล้วใครจะเชื่อ หลายประเทศเขาปิดกันแล้วหลายประเทศเขากลัวกันมาก เขากลัวกันมากว่ามันจะกลายพันธุ์ มันจะกลายพันธุ์ ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่ง โอไมครอนเนี่ยมันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดาครับ นะ เรียกว่า จะเจาะเข้าเมืองไทยหรือเปล่า หรือมันเข้าแน่ตอนนี้ก็ตามตัวกันอยู่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ เวลานี้เท่าที่ผมสำรวจตรวจสอบดูคนไทยฉีดวัคซีนครบสองโดสไปแล้วเนี่ยประมาณสักสี่สิบสองล้านคน และก็ฉีดเข็มที่สาม ไปอีกสี่ล้าน ฉะนั้นสี่สิบสองล้านเนี่ย ภูมิคุ้มกันมันใกล้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะภูมิคุ้มกันหมู่ใกล้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าประชากรไทยนี่มีทั้งหมดหกสิบแปดล้าน แต่เราใส่หน้ากาก ป้องกันดีที่สุดใส่หน้ากากจะช่วยป้องกันโอมิครอนได้ดีกว่า ฉีดวัคซีนด้วยซ้ำแต่ก็จำเป็นต้องฉีด นะหลายคนไม่ฉีด เขาเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกอย่างที่ผมบอก นะหลายคนฉีดแล้วก็เลี้ยวไปเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้อยู่กับตัว นั่นก็คือรับประทานเบต้ากลูแคนอย่างที่ผมบอก อันนี้ไม่มีวางขายในท้องตลาด นะสารสกัดจากยีสต์ขนมปังที่สั่งจากสหรัฐอเมริกาชนิดเข้มข้นมาบรรจุในนี้ราคาถูกกว่าที่หิ้วจากอเมริกามาครึ่งต่อครึ่ง ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่แถมหนึ่ง ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะครับ โทรศัพท์ไม่ติดก็บอกเรียนกับท่านแล้วว่าเช้าๆลูกค้าเขาเยอะสมาชิกเยอะแต่สองเบอร์เนี่ยมันมีเบอร์ไหนไม่ทราบอะ add ไลน์เข้าไปลอง add ไลน์เข้าไปแล้วก็ถามทางไลน์แต่ถ้าจะคุยกับพนักงานช่วงบ่ายๆเย็นๆบ่ายๆโทรศัพท์เข้าไปพอจะว่างแล้ว ซึ่งเขาให้คำตอบผมมาอย่างนี้ นะก็เพื่อสร้างภูมิต้านทานในบ้านก่อน ภูมิต้านทานหมู่มันยังไม่เกิด โอมิครอนเนี่ย มันแพร่มาจากแอฟริกาท่านผู้ชม เข้ามาถึงเมืองไทย แต่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ ว่า <coughs> จะไม่ร้ายแรงเหมือนสายพันธุ์เดลต้าจากอินเดียที่ทำให้คนป่วยทะลักในโรงพยาบาลประเทศไทย ไอ้เดลต้าเนี่ยมันทำให้คนตายเป็นเป็นเบือเลยครับ จนเผาศพแทบไม่ทันตอนนั้นจำได้ไหม <coughs> เดี๋ยวคนนั้นตายคนนี้ตาย วัดแทบรับศพไม่ทัน รับศพไม่ทันตอนต้นปี คือเราผ่านจริงๆแล้วเราผ่านกาลียุค เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มาพอสมควรหนักหนาสาหัส บทเรียนมันมีรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลลุงตู่เขามีบทเรียน บทเรียนล้มเหลวก็มี ประสบความสำเร็จก็มีนี่พูดกันอย่างยุติธรรมความเป็นธรรมนะครับ วันนี้ โควิด สิบเก้า เอ้าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันลดเหลือลงลดลงเหลือ หนึ่งแสน เก้าหมื่น คน ผู้ป่วยเนี่ยมันก็ต่ำกว่าวันละ เจ็ดพัน ต่ำกว่าวันละ เจ็ดพัน คนเสียชีวิตตลอดเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ <coughs> ถ้าสรุปแล้วโดยเฉลี่ยแล้ววันประมาณสักห้าสิบราย ตายนะครับวันละห้าสิบรายคนป่วยที่นอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ผู้ป่วยหนักที่เข้า ไอ ซี ยู หรือผู้ป่วยวิกฤตต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย ก็น้อยลง และเดือนนี้เดือนธันวาคมสถานการณ์เนี่ย ผมก็หวังว่ายังไงก็ไม่แย่กว่าเดือนที่แล้ว ยังไงก็ไม่แย่ <coughs> ต้องปลอบใจกันหน่อย ไม่ใจกระเจิงจะปีใหม่แล้วอย่าอยากเที่ยวกันแล้วเราอยากมีความสุขกันแล้ว อยากให้ทุกคนมีความสุข นะเรื่องที่ผ่านมาก็เข้าใจผมเข้าใจอยู่การเลือกต้องเลือกตั้งอะไรต่างๆคือเวลานี้มันเป็นอาชีพใหม่คนไทย ที่รับจ้างลงคะแนน นักการเมือง เขาก็เป็นอาชีพที่เป็น เหมือนนายจ้าง นะถึงเวลาเลือกตั้งก็ไปจ้างคนลงคะแนนนี่ระบอบประยุทธ์ <coughs> ระบอบประยุทธ์มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ มันก็อย่างนี้เรื่อยไปจนถึงเลือกตั้งใหญ่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสส มันเป็นอย่างนี้ มันถอยหลังยิ่งถอยหลังถอยหลังถอยหลังลงไป ประชาชนเขายอมถอยหลังฮะ เมื่อเขายอมถอยหลังประชาชนเป็นใหญ่เชิญคุณตามสบาย เชิญคุณตามสบาย จะเห็นได้ว่าตอนเลือกตั้งนายกเลือกตั้งอบจโอ้โหรถราติดหมด ติดแน่นไม่หมดถนนมิตรภาพไปบ้านผมอะ ผมว่าโอ้โหมันรักชาติรักบ้านรักเมือง รักประชาธิปไตยกันเหลือเกิน ปรากฏว่าเปล่าไปเอาตังค์ <laughs> ไปเอาตังค์กันเยอะ ไอ้ที่ไม่ได้ก็มีนะไม่ใช่ผมไปกล่าวหา ถามใจท่านก่อนว่า <laughs> ใครรับตังค์บ้าง อาชีพรับจ้างเว้ยเฮ้ยเออผมบอกแล้วมันจะถอยหลังไปอีกสิบปียี่สิบปีกูยอมถอยไว้กูเอาเงินพันห้าสามพันห้าพันดีกว่าเอ้าเชิญคุณก็แล้วกัน ทีนี้การท่องเที่ยวเอามันยังไง ก็ต้องตามดูกันนะครับนักท่องเที่ยวจะเข้ามาตามเป้าไหมอะไรไหม นั่นก็มาดูโอมิครอนนะโอมิครอน ว่ามันจะบุกทะลวง ทะลวงไส้มาถึงประเทศไทยแค่ไหนยังไงนี่เฝ้าติดตาม ผมก็กลัวครับ ก็ต้องดูแลครอบครัวให้ดี เตือนทุกคนในบ้านบอกอย่างน้อยสองเม็ดวันหนึ่งเบต้ากลูแคนกินเข้าไปสร้างภูมิต้านทาน นะแล้ว อะไรที่แปลกปลอมไปในร่างกายเนี่ยแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยเข้ามาในร่างกายเชื้อราไวรัสปรสิต มันฆ่าทิ้งหมด คุณสมบัติของมันมาดีอย่างเงี้ย สร้างภูมิต้านทานได้และฆ่าเชื้อราไวรัสปรสิต นี่คุณสมบัติทางวิชาการของเบต้ากลูแคน ฉะนั้นวันนี้อย่างที่ผมขึ้นหัวไว้เทพเทือกยันตู่อยู่พรรคไหน โดยสรุปแล้วมีพรรคให้เลือกยังไม่ได้ปักใจว่าจะอยู่พลังประชารัฐ ยังไม่ปักใจจะอยู่พลังประชารัฐ ถามว่าทำไมถ้าไม่สามารถจะยึดพรรคได้ ก็เข้าไปอยู่ไม่ได้ ลุงป้อมต้องจริงใจโดยลาออกและสับไพ่กันใหม่เลือกตั้งกันใหม่ แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ก็มีพลังเหมือนกัน ก็มีพลังเหมือนกัน จากพลังประชารัฐก็มาพลังไทยนำไทยของสี่กุมารไง เขาจึงใส่พลังไว้ข้างหน้า พลังไทยนำไทยก็ชื่อดีนะ พลังไทยนำไทย ก็เป็นพรรคที่มีความหมายแต่ คุณสุเทพเทือกสุบรรณไม่กล้าที่จะเอาเรื่องนี้ออกมาพูดแต่ผมเดาใจ ท่านก็ไม่ได้ฟันธงนะว่าจะเป็นแคนดิเดตพรรคเพื่อพลังประชารัฐ ท่านบอกยังไม่รู้เลย นะว่านายกประยุทธ์จะอยู่พรรคไหน ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าหรือจะลาลงทั้งสาม สามปอจะลาไปหมดหรือเปล่าตามกันต่อไปวันนี้จะสืบกันให้ชัดๆแล้วพรุ่งนี้ มาฟังมาชมข่าวทะลุไมค์ ชนิดเข้มข้นกันต่อครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ขอบพระคุณจริงๆลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ